ตัวนี้ รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อนะ ตัวเนี้ยเป็นเสื้อผ้าลินินนะคะ พี่ผสมกับไหมสลาฟลูกค้าผ้าดีมาก เนื้อผ้าละเอียดมากนะคะ พี่เนื้อผ้าเบาลื่นเย็นนะคะ พี่ตัวเนี้ยผสมกับไหมสลาฟนะ ผ้าใส่สบายค่ะ พี่ <coughs> ตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในนะคะ พี่และผ้าไม่ยืดนะคะ เป็นเสื้อลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีเลย เนื้อละเอียดมากๆเลย งานของเขาจะเป็นคอปกนะคะ พี่และกระดุมข้างหน้านะ พี่แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะ แขนใส่สบายลายสวยมากๆเลย งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ส่วนด้านหลังก็ลายสวยๆแบบนี้เล่นลายเชิงอย่างดีนะ ผ้าสวยมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ พี่มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำนะ อกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยนะ จะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่รุ่นนี้ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะ พี่ให้โปรพิเศษเลย ผ้าดีมากๆเลย 229 เท่านั้นค่ะ พี่เอาไปแค่ 229 นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะ เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ พื้นเป็นสีเขียวและลายเป็นแบบนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 26 นิ้วค่ะ ให้โปรพิเศษแค่ 229 ผ้าดีมากๆเลยสีเขียวนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นสีแดงตุ่นๆแบบนี้นะคะ 229 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองทองนะ ตัวนี้ออกสีเหลืองทองนะ ให้แค่ 229 นะคะ สีเหลืองทองนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าเป็นสีฟ้าตุ่นๆนะมันออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะ ผ้าลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีเลยค่ะ พี่ขอให้โปรนะสำหรับคนที่กดติดตามช่อง 229 เท่านั้น อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่จะเรียกสีน้ำเงินก็ได้นะ มันเป็นน้ำเงินออกโทนฟ้าเงินก็ได้นะ มันเป็นน้ำเงินออกโทนฟ้านะคะ พี่แบบนี้นะ ตอนนี้จะเรียกน้ำเงินหรือฟ้าก็ได้ค่ะ พี่สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองทองนะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 26 นิ้วค่ะ 229 ผ้าดีเนื้อละเอียดมากๆเลย สีต่อไปนะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีเนื้อผ้าละเอียดมากเลย 229 เท่านั้นค่ะ ตัวนี้ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะตัวเนี้ยเป็นเสื้อผ้าลินินนะคะพี่ผสมกับไหมสลาฟลูกค้าผ้าดีมากเนื้อผ้าละเอียดมากนะคะพี่เนื้อผ้าเบาลื่นเย็นนะคะพี่ตัวเนี้ยผสมกับไหมสลาฟนะผ้าใส่สบายค่ะพี่ <coughs> ตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในนะคะพี่และผ้าไม่ยืดนะคะเป็นเสื้อลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีเลยเนื้อละเอียดมากๆเลยงานของเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่และกระดุมข้างหน้านะพี่แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะแขนใส่สบายลายสวยมากๆเลยงานเป็นของสาวอวบนะคะพี่ส่วนด้านหลังก็ลายสวยๆแบบนี้เล่นลายเชิงอย่างดีนะ ผ้าสวยมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลยรุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วนะคะพี่เป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำนะอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยนะจะเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่รุ่นนี้ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะพี่ ให้โปรพิเศษเลยผ้าดีมากๆเลย229เท่านั้นค่ะพี่พี่เอาไปแค่229นะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะพื้นเป็นสีเขียวและลายเป็นแบบนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ26นิ้วค่ะให้โปรพิเศษแค่229ผ้าดีมากๆเลยสีเขียวนะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะเป็นสีแดงตุ่นๆแบบนี้นะคะ229เท่านั้นถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะมันจะเป็นสีเหลืองทองนะตัวนี้ออกสีเหลืองทองนะให้แค่229นะคะสีเหลืองทองนะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าเป็นสีฟ้าตุ่นๆนะมันออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะพี่ให้พี่แค่229เท่านั้นค่ะค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อนะ ผ้าลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีเลยค่ะพี่ขอให้โปรนะสำหรับคนที่กดติดตามช่อง229เท่านั้นอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่จะเรียกสีน้ำเงินก็ได้นะมันเป็นน้ำเงินออกโทนฟ้าเงินก็ได้นะมันเป็นน้ำเงินออกโทนฟ้านะคะพี่แบบนี้นะตอนนี้จะเรียกน้ำเงินหรือฟ้าก็ได้ค่ะพี่สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองทองนะคะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ26นิ้วค่ะ229ผ้าดีเนื้อละเอียดมากๆเลยสีต่อไปนะคะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงตุ่นๆนะคะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าลินินผสมไหมสลาฟอย่างดีเนื้อผ้าละเอียดมากเลย229เท่านั้นค่ะ